ปวดเอวใช้ยาตรากระเบนเหน็บขอบคุณห้างขายยาจอมทองยาธาตุจอมทองพร้อมด้วยยาธาตุจอมทองแคปซูลสกัดแล้วก็นึกถึงอุปกรณ์มวยครับลองนึกถึงอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่มีครบวงจรเลยนะครับทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ซ้อมอุปกรณ์ที่ใช้ทำการแข่งขันครับแล้วก็กางเกงสวยๆในวันนี้ครับก็ได้อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายเลยครับสนับสนุนทั้งนวมแล้วก็กางเกงที่ทำการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้ครับ
มาดูกันยกที่สามนะครับทางด้านของดอนคิงเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับมีแข้งขวาหมัดขวาแล้วก็พยายามจะปล้ำในตีเข่านี่แหละครับมาดูทางด้านของดีเซลเล็กนะครับกดแขนไล่แขนเอาไว้แล้วก็แทงโต้โอ้วงในนี่ดูว่ายังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับมาดูกันที่วงนอกครับตอนนี้ทางด้านของดอนคิงพยายามขยับเข้าไปเตะขวาแต่หลุดโอ้โหวันนี้ดูดีเซลเล็กมานิ่งเหลือเกินนะครับไม่มีตกใจนะครับคอยบังคอยโต้สวยๆครับ
อ้าวสรุปสรุปแล้วสลับไปเรื่อยนะครับดีเซลเล็กอ้าวตั้งกำแพงไว้ตั้งไว้เลยนะครับอ้าวศอกไม่ยังไม่เข้า วันนี้ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับในนามของห้าดาว แล้วก็ ซี พี เมจิด้วยนะครับแล้วก็ชีเจิ้งปู่เซินเจียวหนังนี่วางทั่วประเทศสมโอทีด้วยอ้าวมาบนเวที ไล่มาอีกดอนคิง อ้าว มาดีเซลเล็กแกตั้งกำแพงไว้เลยทีเดียวตั้งโต้ตั้งกำแพงเหมือนกับมวยสามขาตั้งไว้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเข้าตีไม่ได้ดอนคิง
ดู ดูแล้วจะไปรับเยอะก็ไม่ได้นะครับดีเซลเล็กต้องขยันนะครับเพราะดอนคิงนี่เบียดเข้าไปเรื่อยนะครับโอ้แข้งขวาต่อยมาแทงเข่าไปเรื่อยดีเซลเล็กขยับหลอกล่อดูครับเป็นมวยขวาครับเรียกว่านี่ดึงไม่พ้นก็โดนขวาลำตัวเข้าไปนะครับแล้วก็มีซ้ายที่โต้คืนเหมือนกันทางด้านของดีเซลเล็ก
โอ้โหนี่ครับมาหมัดมาศอกมาครับเดี๋ยวต้องดูครับใครจะเสียโฉมก่อนกันทั้งคู่นี่ถือว่าเป็นนักชกรูปหล่อด้วยกันทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงจากจังหวัดตรังน้ำเงินจากระนองก็ฟิตซ้อมอยู่กับลุงกิจบ่อลุงโลดนะครับฝ่ายน้ำเงินประเภทค่ายนี่มียอดมวยด้วยกันทั้งสองค่ายติดตามกันต่อยกสาม
เอาไปบนเวทีแม่ดีเซลเล็กแกใจเย็น ตีหน้าแกดีดอนคิงขยับไปเรื่อยนะครับลงทุนก่อน เข้าไปเอ้าหลุดหลุดหลุดเอาเข้าอีก ดีเซลเล็กขยับเข้ามาเอาตั้งกำแพงไว้อีกแม่ดอนคิง ในตีไม่ได้นะครับทำท่าจะตีได้แต่ว่าดีเซลเล็กแกกางแขนไว้เลยอ่ะกางแล้วล็อกปีกไว้เลยปลายยกแล้วนะครับ เอากรรมการแกะแยก สู้กันต่อเดินอีกดอนคิงดีเซลเล็กเอ้าเตะมา แม่ดีเซลเล็กแกกาดไม่ตกโอ้โห หมดมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นหมดยกหมดยก
วันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านวิชัยโภชนกิจครับ ประธานมูลนิธิธงฟ้าช่วยคนยากครับท่านอดีตอธิบดีกรมการค้าภายในวันนี้ก็ท่านให้เกียรติเข้า เนี่ยแหละครับวันนี้ ขอขอบพระคุณครับ
วันนี้ทั้งไก่ย่างห้าดาวพร้อมทั้งนมสดเมจิ แล้วก็ฉีเจิ้งปู่เซินเจียวหนังด้วยนะครับ
เอาละครับยกนี้นะครับดูว่าทางด้านของดอนคิงนี่ออกมาเร่งเกมเต็มที่แล้วนะครับเบียดเข้าไปออกแข้งขวานะครับต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในตีเข่าโอ้ดีเซลเล็กคอยชกตั้งรับนะครับมีแข้งซ้ายนี่ตีหน้านี่ออกแม่นยำเหลือเกินนะครับทางด้านของดีเซลเล็กหลุดไม่ได้นะครับดอนคิง ขยับไปเรื่อยนี่นะครับพยายามจะปล้ำในก็โดนบวกศอกไปก่อนโอ้โหวงในดูตอนนี้นะครับทางด้านของมวยฝีมืออย่างดีเซลเล็กนี่วงในนี่ก็ไล่แขนอยู่ ทำให้ทางด้านของดอนคิงนี่ทำอะไรได้ไม่ถนัดครับวงใน
อ้าวแกชกแบบละเอียดเลยอ่ะดีเซลเล็กนะครับเอาแกก็เล็มไปเรื่อยเล็มไปเรื่อยดอนคิง มาถีไปทีนึงเข้าใกล้ไปเรื่อยดีเซลเล็กขยับขยับขยับมาเรื่อยวันนี้อุปกรณ์มวยนึกถึงเลยไฟเตอร์นะคุณมิตรนครเอ้าขวาไปติดอีกถีไปทีนึง ดีเซลเล็กขยับมา มา ตีหน้านี่เหมือนกับอัตโนมัติเลยเอาแทงคานขาขาเอาดอนคิงต้องลงทุนหน่อยนะครับ
อืมตอนนี้ยกสี่ครับ ว่าดีเซลเล็ก วันนี้เลือกออกได้สวยๆแล้วครับสถานการณ์เหลื่อมดีกว่าอยู่นิดๆแต่ว่าตอนนี้มาอะไรมันก็ยังเกิดขึ้นได้ครับพี่อาลี
แต่ว่าดอนคิงเองก็ไม่สน เบียดอย่างเดียวชวนทะเลาะตั้งแต่ยกแรกนะครับเดินมาตั้งแต่ยกแรกเอาละครับตอนนี้แข้งขวาของดอนคิงก็เริ่มทำได้ดีดีเซลเล็กก็มีแข้งซ้ายสกัดมาดูกันที่วงในตีได้ไม่ได้ครับเข่าอาชีพอย่างดอนคิงเริ่มที่จะทำได้ดีเหมือนกันนะครับวงใน
อ้าวขยับไปเรื่อยนะครับดอนคิงขยับจะเข้าถ้ำดีเซลเล็กแกก็ตั้งคอยโต้การไม่ตกดูตีหน้าของอ้าวเตะก็ติดอีกติดอีกสองสองติดแล้วอ้าวพยายามล่อให้ดีเซลเล็กเข้าเหมือนกันนะครับดอนคิงแต่ว่าดีเซลเล็กนี่ใจเย็นจริงๆนะยิ่งกับน้ำแข็งอีกอยู่ในตู้เย็นว่างั้นเถอะอ้าวแกก็ตั้งไว้ตั้งไว้อ้าวดอนคิงก็แทงมาเหมือนกัน
เอาละครับเย็นเยอะๆก็ไม่ดีนะครับตอนนี้ดอนคิงนี่แรงขึ้นมาแล้วนะครับมีแข้งขวาวงในนี่แทงได้สวยๆดีเซลเล็กขยับหลอกล่อนะครับยังไม่รีบร้อนนะครับ นี่นะโดนเข้าไปแล้วดอนคิงปล้ำในแล้วก็แทงได้สวยโอ้โหสถานการณ์นี่ชิงดำแน่ครับยกสุดท้าย
อือหือนี่แหละครับมาขยันขึ้นเรื่อยๆดอนคิงโอ้โห ขวาดอกนี้ของดีเซลเล็กสวยครับ
เอาละครับเบียดกันไปเรื่อยหลุดหลวมไม่ได้เลยดอนคิงนี่เพราะว่าดีเซลเล็กนี่พยายามดึงแล้วก็ออกสวยๆมาดูกันยก
ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์ครับ
นี่ครับยกสุดท้ายมาตอนนี้ดอนคิงเร่งเกมเลยครับ มีโอกาสออกได้สามแบบเลยครับวันนี้แล้วก็เราขอบคุณนะครับเครื่องดื่มโปรหนึ่งร้อยห้าสิบมีวิตามิน บี สาม บี หก บี สิบสอง ขอบคุณเครื่องดื่มโปรไวต้าเติมความสดชื่นมีชีวิตชีวาให้ตัวคุณไบโอนอกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีผลิตภัณฑ์น้ำยาบ้วนปาก Mouth Wash Light ผลิตภัณฑ์ยับยั้งเชื้อโรคไมโครมนอกโซลูชันผลิตภัณฑ์ขจัดคราบมัน Easy Clean และสีนาโนซูเปอร์สเปเชียลอาร์เมอร์ ที พี ไอ ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับทางด้านของดอนคิงพยายามที่จะเดินเบียดสาดแข้งปล้ำในตีเข่าดีเซลเล็กขยับหลอกล่อนะครับแล้วก็คอยดักออกแข้งขวาสวยๆมาแล้วครับแต่ว่าสถานการณ์นี่เหลืออีกสองนาทีนะครับปล่อยให้ทางด้านของดอนคิงนี่เดินรุกไล่ดีเซลเล็กนี่ก็คอยบังคอยโต้คืนสวยๆเหมือนกันครับเอาละครับเกมการชกถึงตอนนี้นี่ถือว่าสนุกครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางอุทัยทัพอาสาด้วยนะครับณัฐพัฒน์ศินีสารด้วย แล้วก็ผบ.สมใจด้วยนะครับวันนี้ท่านให้เกียรติมาชมมวยด้วย นี่และหลายๆท่านเลยทีเดียวนี่อุทัยทัพอาสานะแล้วก็ณัฐพัฒน์ศินีสารด้วยนะครับพร้อมทั้งผบ.สมใจวันนี้ให้เกียรติมาชมมวยในสนามด้วยในศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะทุพยูนวันมวยมันวันศุกร์วันนี้นะครับฝ่ายแดงดีเซลเล็กน้ำเงินวันนี้ดอนคิง
เอาละครับในช่วงปลายยกนะครับทางด้านของดีเซลเล็กนี่ออกมาชกตั้งรับนะครับปล่อยให้ทางด้านของดอนคิงนี่พยายามเบียดออกไป แล้วก็เดินสาดแข้งเป็นการใหญ่นะครับแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับในขณะที่ดีเซลเล็กนั้นคอยป้องคอยบังนะครับแล้วก็โต้หมุนออกข้างไปเรื่อยครับ
เอาเหลือเวลาอีกนาทีกว่าๆนะครับแม่ ก็ดูดีกันเลยไม่เข้าแล้วนะครับ นี่แหละวันนี้มาถ่ายทอดสดนะครับทางทูพยูมวยมันวันศุกร์ที่สนามแข่งขันนกเขาชวาหวังดีนะครับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา วันนี้ทาง ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในทีมงานทั้งห้าดาว แล้วก็นมสดเมจิด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณอุทัยทัพอาสานะณัฐพัฒน์ศินีสารผบ.สมใจด้วยแล้วก็นายกอ๋อบ้านหิก นี่ อุทัยอยุธยาด้วยเอา
เอาละครับสถานการณ์ในช่วงปลายยกนะครับดูว่าต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจด้วยกันแล้วนะครับตอนนี้ ทางด้านดอนคิงเองก็เดินมาสี่ยกเต็มๆนะครับยกนี้นี่มาแลกแข้งกันในช่วงต้นยกแล้วก็ออกมาคุมเกมเหมือนกันเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้งสามท่านครับ
นี่แหละครับหมดยกสุดท้ายนะครับ แล้วก็คู่ต่อไปห้ามพลาดเลยนะห้ามพลาดเลยช่อฟ้ากับมงคลเพชร ว่าใครจะน็อกใคร มาดูคู่นี้ก่อนนะครับฝ่ายแดงดอนคิงฝ่ายแดงนะครับดีเซลเล็กน้ำเงินดอนคิง อ้าว กรรมการรับไปให้คะแนนเรียบร้อย ทั้งสามมุมไปไหน ไปที่แดงนะครับวันนี้ก็คือดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ชนะคะแนนดอนคิงเกียรติณดีไปพักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวมาชมมวยคู่ต่อไป